ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ผมก็ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าใครกดแล้วผมก็ขอกราบเลยนะที่นี้นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้ทุกท่านนะครับผม ผม P N T Rubik คนเดิมเพิ่มเติมคือความรอนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของการสอนสูตร CFOP นะครับผม ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมสอนคอร์สไปนะครับ ซึ่งมันเป็นตัว C นั่นเอง C F O P ซึ่งตัว F เนี่ยครับ ย่อมาจาก F to L ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่า F to L คืออะไร เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอมั่วรูบิกก่อนนะครับ โอเค โอเค มั่วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาทำคอร์สนิดนึงนะครับผม นิดนึง โอเค ทำคอร์สเสร็จแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนี่แหละคือ F to L อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คล้ายๆสูตร beginner เลย คือคว่ำคอร์สลงก่อน คว่ำคอร์สลงข้างล่างแบบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยครับ ต้องหาคู่ F to L คู่ F to L คืออะไร อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูปึ๊บปึ๊บนี่ครับ คู่ F to L เดี๋ยวผมเก็บให้ดูก่อนนะครับ รอบหนึ่ง นี่ครับ อีกคู่หนึ่งปึ๊บปึ๊บ แล้วก็คู่นี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็คู่สุดท้าย อ่า ถ้าดูเผินๆคนที่เล่นสูตร beginner เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอมั่วอีกสักพักหนึ่ง คนที่เล่นสูตร beginner คงจะไม่เข้าใจหรอก โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับว่า F to L คืออะไร F to L ย่อมาจากคำว่า first two layer นะครับ หรือการเก็บสองชั้นในคราวเดียว อ่า สงสัยแกว่ามันคืออะไรอีก ก็ผมก็จะมาสอนแค่ F to L สูตรพื้นฐานแค่นั้นครับ F to L สูตรพื้นฐานแหละมีแค่สองกรณีเองไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะ แต่จริงๆถ้าเป็นแบบเอ่อมันก็จะมีสูตรโดยเฉพาะตัวมันอยู่ครับ แต่ผมจะสอนแค่ขั้นพื้นฐานก่อน คือสูตรเฉพาะเนี่ยครับมันมีเยอะมาก มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด สูตรนะครับ F to L ก็ผมก็จำได้หมดแล้วนะครับ ก็ easy นะฮะ มันก็ไม่ได้จำยากเลย บางสูตรผมก็ประยุกต์เอาเองนะครับ หรือค้นพบด้วยตัวเอง โอเค เข้าเรื่องเลย บอกแล้วอย่าชวนคุยเนี่ย พาผมออกนอกเรื่องอยู่นี่ อ่า จะพูดอะไรนะ อ๋อ คู่ F ทู L เนี่ยครับ อ่า อันแรกเลย อย่างแรกเลยครับ เราต้องหาชิ้นมุมกับชิ้นขอบที่สีเหมือนกัน อ่า อย่างสูตร beginner เนี่ย อ่า อย่างที่รู้กันแล้วใช่ไหมครับ นี่ต้องหาชิ้นมุมที่มีสีขาว ผมเจอแล้วชิ้นนี้ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเป็น beginner จะเก็บเลยใช่ไหมครับ แต่ยังถ้าเป็น CFOP ต้องหาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เราสมมติถ้าเราเจอแล้วใช่ไหมครับ นี่สีขาวเราจะไม่ดู เราดูแค่สองสีนี้ คือแดงน้ำเงิน ทีนี้แหละครับ เราต้องหาชิ้นขอบที่มีสีแดงน้ำเงิน อยู่ไหน อยู่นี่ อ่า สมมตินะ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ ถ้ามันอยู่ข้างล่าง เอาออกยังไงก็เหมือน beginner เลยก็ ก็ง่ายๆครับ ซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลงแค่นั้นแหละครับ เอาออก โอเค ถ้าเจอแล้วทำไงต่อ เราต้องประกบคู่แบบนี้ครับ เอาให้มันเป็นคู่นี้ อ่า เดี๋ยวผมสอนวิธีประกบคู่ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ อ่า เราจะประกบคู่ อันนี้เป็นกรณีแรกนะครับ ผมลืมบอก ในกรณีนี้นะครับ สีข้างบนเนี่ยครับจะเหมือนกัน อันนี้ครับ น้ำเงินแดงใช่ไหม อันนี้ก็น้ำเงินแดงเหมือนกันเลย สีข้างบนมันคืออะไรครับ สีแดง อันนี้สีข้างบนมันก็คือสีแดงเหมือนกันนะฮะ สีเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยครับ เวลาจะประกบคู่นั้นให้เอา อันนี้สีขาวมันหันไปทางไหนครับ ขวามือใช่ไหมครับ ก็เอาเหมือน beginner แหละ ไว้ ไว้อย่างเงี้ยแหละ แต่อย่าเพิ่งเก็บนะ ก็วิธีการนะฮะ ให้กดลง กดลงยังไงก็เอาขวาลงแหละ ขวาลง ทีนี้ก็ย้ายชิ้นนี้มาครับ ด้วยการบิดบนขวาปุ๊บ ให้มาอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ก็ขึ้น นี่ครับ ขวาขึ้น ปุ๊บ อันนี้ สังเกตไหมครับ ได้คู่แล้วครับ F ทู L ทีนี้เวลาเก็บ ถ้าเก็บเลย คู่จะแตก อ่า ทีนี้ก็มีสูตรของมันอีกอะ จริงๆวิธีการเก็บก็ไม่ยากนะฮะ แค่ เราดูสีข้างบนครับ อันนี้สีแดงใช่ไหม ก็ต้องบิดให้มันตรงกับชิ้นแกนสีแดง อ่ะ แค่นี้แหละ easy นะฮะ ทีนี้ก็สังเกตไหมครับ เก็บด้านนี้ ถ้าเก็บด้านซ้ายก็เอาซ้ายขึ้น เก็บด้านขวาก็เอาขวาขึ้น อ่ะ ถ้าเก็บด้านซ้ายทำไง ซ้ายขึ้น เออ บางคนบอกจะดูได้ไงว่ามันเก็บด้านซ้ายหรือด้านขวา ก็ตาม beginner เลยครับ นี่ดูไอ้สีตรงเนี้ยครับ ชิ้นขอบ อันนี้เป็นแดงน้ำเงินใช่ไหมครับ อันนี้ก็ดูจากชิ้นแกนนะครับ ย้ำว่าชิ้นแกนแดงน้ำเงินเหมือนกัน โอเค ก็วิธีการนะฮะ อันนี้เก็บด้านซ้ายนะ ซ้ายขึ้นบนขวา บนซ้ายสิ ซ้ายขึ้นบนซ้ายแล้วก็ซ้ายลง เอาใหม่นะฮะ ซ้ายขึ้นบนซ้ายซ้ายลง สังเกตไหมครับ เอฟ ทู แอล มาแล้ว อ่า ในกรณีที่ สีขาวมันหันไปด้านซ้าย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็กดลง สีขาวหันไปทางไหน ฝั่งนั้นกดลงครับ เอาง่ายๆ เอาซ้ายลง แล้วก็บน เออ ลืมบอกหา หาชิ้นมุมก่อน อันนี้ น้ำเงินแดง หาน้ำเงินแดงครับ อยู่นี่ อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ ก็ ข้างบนเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเลย ก็ให้กดชิ้นมุมเนี่ยครับ ลงแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็หมุนบนสองครั้งครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ซ้ายขึ้น ครับ กลายเป็นคู่ เอฟ ทู แอล เหมือนเดิม นี่ ดูชิ้นมุมข้างบนครับ สีน้ำเงินใช่ไหมก็ เอาให้มันตรงกับแกนสีน้ำเงินเหมือนกันตรงนี้ อันนี้เก็บด้านขวาใช่ไหมครับ แดงน้ำเงินสีชิ้นแกนก็แดงน้ำเงิน นะครับ วิธีการใส่นะครับผม ก็อันนี้ใส่ด้านขวานะ ก็เอาขวาขึ้น บนขวาขวาลงครับ นี่ครับ เอฟ ทู แอล มาแล้ว โอเค บางคนจำได้นะครับว่า มีสองกรณีไม่ใช่เหรอ มา เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่ง แป๊บนึงนะ อ่า ทำไงดีเนี่ย อ่ะ ได้ละ กรณีนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ ผมเจอละ ชิ้นมุมที่มีสีขาว แล้วก็ดูสีสองสีนี้ครับ ส้มเขียว แล้วก็หาส้มเขียวครับ ชิ้นขอบนะ นี่ ส้มเขียว สังเกตไหมครับ ด้านบนมันไม่ใช่สีเดียวกัน สังเกตไหมครับ ด้านบนมันไม่ใช่สีเดียวกัน อ่า ถามว่าทำยังไง ง่ายๆครับ สังเกตไหมครับ เวลาเราหมุนขึ้นเนี่ย อ่า สีเขียวจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราต้องเซต ตำแหน่ง เอ ส้มเขียวเนี่ยครับ ไปอยู่ข้างหลัง แบบนี้ แล้วก็เก็บแบบ beginner เลยครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ ขึ้นซ้ายลงจบละ เก็บแบบ beginner เลย โอเค เดี๋ยวผม มั่วนะ ผมสอนกรณี ทู แอล ได้สองกรณีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเลย อ่าทำคอร์สก่อน โอเค นี่ครับ โอ้ ได้คู่เลยเว้ย ก็เก็บตามปกติเลย ปึ๊บปึ๊บ อืม ทีนี้นะครับ ในกรณีที่ขาวหันขึ้นบนก็ พลิกมุมอะครับ วิธีการพลิกมุมก็ง่ายๆครับ เอาขวาขึ้นบนสองครั้ง ขวาลง อ่ะ ขวาขึ้นบนสองครั้ง ขวาลงครับ แค่นี้แหละครับ พลิกมุม แล้วก็หา ไออันนี้สีอะไรเนี่ย เขียว แดง ก็ต้องหาเขียวแดงครับ เจอแล้วครับ ก็ มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ เอาออก ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับ ง่ายๆ อ่า สังเกตไหมครับ ข้างบนสีมันไม่เหมือนกัน ทำยังไงให้เซตมาอยู่ตรงนี้ครับ ให้ไปอยู่ข้างหลังนะครับ ชิ้นขอบนะ หมายถึงชิ้นขอบ วิธีการก็ง่ายๆครับ แค่กดลง เออ ผมลืมบอกวิธีการเก็บ เอฟ ทู แอล หน่อยครับ เวลาก่อนที่จะกดลงครับ ก็สังเกตว่าข้างหลังมันมีคู่ เอฟ ทู แอล ที่เราเก็บไปแล้วหรือยัง ถ้ามีแล้วก็เลี่ยงครับ หมุนไปทางอื่น แบบนี้ อ่า กดลง ไม่มีเนาะ ว่างนะฮะ ถือว่าว่างอันนี้ ก็ให้หมุนบนขวาใช่ไหม บนซ้ายสิ ไม่ บนซ้ายนะฮะ ให้มันไปอยู่ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็เก็บแบบ beginner เลย อ่า เดี๋ยวดูก่อน แดงเขียว อันนี้ก็แดงเขียว โอเค ถูกต้อง เก็บแบบ beginner เลย นี่ครับ ได้ละ คู่ เอฟ ทู แอล อันนี้ก็เจออีกตัวนะครับ ก็พลิกมุมก่อน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ข้างบนสีเหมือนกัน อ่า ต้องเซตอันนี้มาอยู่ตรงนี้ กดลง ข้างล่างว่าง เอ้ย ข้างหลังว่างไหม ว่าง ก็หมุนบนสองครั้ง ขึ้น ก็หมุน ปึ๊บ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  เรียบร้อย ต่อไป ถ้าชิ้นขอบอยู่ข้างล่าง เอ้ย ไม่ใช่ชิ้นขอบ ชิ้นมุมพูดผิด ชิ้นมุมอยู่ข้างล่างก็เหมือน beginner แหละ เอาขึ้นมาปกติเลย คือ ขึ้นซ้ายลง จบ อ่า อันนี้ได้คู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมเพิ่มเติมอะไรนิดนึง เออ ผมลืมบอกอีก อีก หนึ่งกรณีนะฮะ อันนี้สีขาวหันไปทางไหน ทางซ้ายใช่ไหมครับผม ก็ ให้หา ชิ้นขอบที่มันมีแดงเขียว อยู่ในเอออยู่ข้างหลัง สีข้างบนเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนนะฮะ ก็เก็บแบบ beginner เลย ก็ซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลงนะฮะ ทีนี้ถ้ามันไม่อยู่ข้างหลังล่ะ อ่า ทำยังไง ก็เซตมันไปอยู่ข้างหลังดีครับ คือการกดลงแต่ข้างล่าง เอ้ย ไม่ใช่ข้างล่าง ข้างหลัง นะฮะ มีคู่ เอฟ ทู แอล ที่เราเก็บไว้แล้ว เพราะฉะนั้น เราจะเลี่ยงครับ หมุนไป ปึ๊บปึ๊บ ข้างหลังว่างไหม ว่างนะฮะ ถ้าว่างแล้วทำไงก็ทำ เอฟ ทู แอล เลยครับ ก็ให้หมุน ตรงนี้ครับ บนซ้ายครับผม ไม่สี่บนขวา โอ้ยสมอง กดซ้ายลงครับ บนขวาซ้ายขึ้นครับ ทีนี้มันจะอยู่ข้างหลังละอ่า ทีนี้ก็หมุนมาปุ๊บ แล้วก็เก็บ F ทู แอล เอ้ย เก็บแบบ beginner ตามปกติเลยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับ F ทู แอล นะฮะ ผมก็พูดติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ สมองมัน error เออจริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ต่อไปนะครับก็เป็นนี่ครับเขาเรียก โอ แอล นะฮะ ก็คือทำสูตรให้เหลืองเต็มโดยใช้สูตรเดียวนะฮะ นี่ก็ พี แอล แอล นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียวเอง เสร็จละ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ